สวัสดีค่ะ คลิปนี้ค่ะเป็นดวงคู่ครองระหว่างชาวราศีเมษกับชาวราศีธนูค่ะ เราก็มาเช็คดูกันว่าความสัมพันธ์คุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไร ต้องทำยังไงถึงจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ราบรื่นแล้วก็มีความสุขมากที่สุดนะคะ จะได้อยู่กันไปตลอดรอดฝั่งเนาะ โดยคำแนะนำต่างๆค่ะแม่หมอจะใช้การเปิดไพ่เป็นหลัก หวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวราศีเมษกับชาวราศีธนูนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จะสามารถนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะทำให้ความสัมพันธ์ดีแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นไปค่ะ มาดูในเรื่องนิสัยใจคอที่มีผลต่อความสัมพันธ์กันก่อนนะคะ ชาวราศีเมษคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักเนาะคุณก็จะสนใจเรื่องการงานเรื่องความสำเร็จมากกว่านะคะทำงานเยอะทำงานหนักเพราะเราอยากให้ชีวิตมั่นคงนะคะคุณคุณเป็นคนที่ที่ต้องการความมั่นคงให้กับคู่ครองนะคะ ทีนี้ข้อเสียของชาวราศีเมษก็อาจจะเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายนะอารมณ์ร้อนใจร้อนหน่อยนะคะ พูดจาก็จะขี้โวยวายนิดหน่อยนะแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะอีโก้จัดอาจจะมีรั้นๆหน่อยเนาะ นะชอบเป็นคนสั่งชอบเป็นคนควบคุมนะคะไม่ค่อยฟังใครสักเท่าไหร่ ส่วนชาวราศีธนูค่ะ คุณเนี่ยรักอิสระนะเป็นตัวของตัวเองนะคะแต่จะเป็นคนที่โลเลเฮเปลี่ยนแปลงง่ายนะเปลี่ยนแปลงง่ายคือเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้อะแต่ว่าข้อดีคือก็เป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะช่างพูดช่างคุยนะคะเอาแต่ใจตัวเองพอสมควรนะชอบความตื่นเต้นหวือหวาชอบลองของใหม่นะพอมีอะไรใหม่ๆให้ทำเนี่ยก็จะชอบมากนะคะ ทีนี้เมื่อวิเคราะห์จากนิสัยใจคอของคุณทั้งสองคนแล้วก็น่าจะไปกันได้ดีนะคะชาวธนูเองน่าจะรับมือกับนิสัยหรือข้อเสียของชาวราศีเมษได้ค่อนข้างดีเวลามีปัญหากันนะคะธนูก็จะเรียกได้ว่าประนีประนอมเก่งนะคะรู้วิธีว่าเอ๊ะจะจัดการปัญหายังไงจะคุยยังไงเหตุการณ์ถึงจะไม่บานปลายนะก็เลยไม่ค่อยบานปลายค่ะเวลาทะเลาะกันถือว่าประคองกันไปได้เนาะแต่ว่าเอ่อ <coughs> ความนิ่ง ความเฉยๆความบ้างานความไม่มีเวลาความไม่โรแมนติกของชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะทำให้ชาวธนูแบบเออเบื่อหน่ายเซ็งๆไปบ้างนะก็ก็ฝากไว้ว่าเออต้องหาวิธีปรับกันต่อไปนะคะให้มันมีตื่นเต้นโรแมนติกมากขึ้นบ้างก็น่าจะดีนะอันนี้ดูจากนิสัยใจคอ <coughs> ทีนี้เรามาเปิดไพ่ดูว่าเมื่อชาวราศีเมษกับชาวราศีธนูใช้ชีวิตร่วมกันนะคะจะเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าไพ่ออกมาดีค่ะนะมีแรงดึงดูดระหว่างกันดีนะชาวราศีเมษเองก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยชาวธนูเนี่ยมีเสน่ห์จังเลยนะมีชีวิตชีวาไม่น่าเบื่อเพราะว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆมีความตื่นเต้นอยู่ตลอดเนาะชาวธนูเขาก็พูดเก่งเจรจาเก่งเอาอกเอาใจก็น่าจะเก่งด้วยนะคะในส่วนชาวราศีธนูเองก็จะรู้สึกว่าเออชาวชาวราศีเมษเนี่ย มีความมั่นคงนะคะน่าจะเป็นหลักในชีวิตให้ได้อยู่เนาะ ชาวธนูพออยู่กับชาวราศีเมษก็จะรู้สึกมั่นคงปลอดภัยนะก็แม่หมอมองว่ามัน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 เติมเต็มความต้องการของกันและกันค่ะนะจุดอ่อนจุดแข็งของทั้งสองคนคือมันเหมือนกับมันลงล็อกกันพอดีนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของไพ่แนะนำกันบ้างนะคะไพ่แนะนำเพื่อให้คุณได้นำไปปรับใช้เนาะนะทำให้ความรักมันมีความสุขกว่าเดิมนะคะไพ่แนะนำข้อแรกค่ะ นะต้องลดความคาดหวังในกันและกันลงบ้างนะคะนะบางช่วงบางจังหวะบางสถานการณ์มันต้องใช้ความอดทนกันพอสมควร ในความสัมพันธ์ไม่ว่าราศีไหนกับราศีไหนก็ตามแต่นะคะมันจะมีสุขบ้างทุกข์บ้างนะคะเป็นธรรมดาของความรัก นะสำหรับชาวธนูกับเมษเนี่ยขอให้อดทนแล้วก็ดูแลกันและกันให้ดี เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกลังเลใจว่าเอ๊ะเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่คิดเลยหลังจากแต่งงานแต่งการหลังจากมาอยู่ด้วยกันเอ๊ะเอ๊ะตกลงมันมันมันดีสำหรับฉันแล้วใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมฉันควรจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าคือมันมีบางจังหวะที่ที่ไม่ว่าคุณหรือเอ่อไม่ว่าธนูหรือเมษนะคะมีบางจังหวะที่ที่อยากถอดใจ มันเหมือนมันไม่เป็นอย่างที่คิดไงนะเอออยากถอดถอดใจแล้วอยากไปจากตรงนี้แล้ว ไพ่บอกว่าขอให้คุณนึกย้อนไปช่วงเวลาดีๆของคุณสองคนคืออยากให้อดทนนะคะนึกย้อนไปที่ช่วงเวลาดีๆเออการดูแลห่วงใยความทรงจำดีๆนะเออเขาก็ถ้าเราจะไปจากเขาเออที่ผ่านมาเขาก็ดูแลเราดีนะเขาก็รักอยู่มีอันนั้นเขาก็ให้มีอันนี้ก็ดูแลช่วงเราป่วยเขาก็ดูแลนู่นนี่นั่นสิ่งดีๆความทรงจำเหล่านี้นะคะมันจะทำให้คุณ อดทนต่อไปได้ค่ะคุณจะรู้สึกว่าอ๋อเออเมื่อนึกถึงตรงนี้แล้วฉันสามารถที่จะทนต่อไปได้นะคะอันนี้ลองดูนะคะลองดูเมื่อไหร่ที่มีปัญหาเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราท้อใจกับความสัมพันธ์นะลองมองในลักษณะนี้ดู มาดูข้อสองค่ะนะระหว่างคุณสองคนในความสัมพันธ์ให้เว้นระยะห่างบ้าง คุณและเขานะคะต้องมีพื้นที่ส่วนตัวที่ พื้นที่ส่วนส่วนตัวของใครของมันนะคะที่อยู่แบบสบายใจนะได้พักบ้างได้ทำในสิ่งที่ชอบไม่ต้องตัวติดกันตลอดเวลานะคะในขณะเดียวกันให้มองโลกในแง่ดีไว้เสมอนะคะมองความสัมพันธ์ในแง่ดีมองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ดีไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะคะระหว่างคุณสองคนขอให้คุณมีความหวังไว้เสมอว่าอ๋อเดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็แค่ไขปัญหาได้แหละนะแค่เราต้องพยายามเข้าใจกันและกันนะคะการมองโลกในแง่ดีเนี่ยจะทำให้คุณสบายใจคุณจะได้มีมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าอ๋อโอเคละนะเดี๋ยวให้เวลานะเราจะมีเยียวยาหัวใจตัวเองรักษาตัวเองนะคะในวันที่เจอปัญหาหนักๆในความสัมพันธ์เราจะรู้สึกเหมือนกับว่าอ๋อฉันก็สามารถสบายใจได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันค่อยๆเยียวยาตัวเองไปเพราะว่าเรามองในแง่ดีว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะระยะห่างพื้นที่ส่วนตัวนะแล้วก็การมองความสัมพันธ์ในแง่ที่มันดีนะคะ ทีนี้ข้อสามข้อสุดท้ายค่ะ นะไพ่บอกว่าต้องดูแลความสัมพันธ์ให้เกิดความสมดุลให้ลงตัวและเท่าเทียมนะคะ ความเท่าเทียมนี้ก็สำคัญนะ การช่วยเหลือกันและการการอยู่ข้างๆกันในทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ดีหรือไม่ดียังไงก็ตามแต่นะคือคือบางทีเรามีปัญหาเขามีปัญหานะคะ อย่าทิ้งกันนะ ต้องดูแลกัน เขาดูแลคุณ คุณก็ต้องดูแลเขา อย่าให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองทุ่มเทอยู่คนเดียว เหนื่อยอยู่คนเดียว ส่วนอีกคนนึงเอ่อเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวไม่ได้ให้อะไรเลย อย่าให้ต้องมีใครสักคนนึงคิดแบบนั้นนะคะ เช่น ถ้าจะมองง่ายๆ ชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนทำงานเยอะ เป็นคนที่ดูแลในเรื่องของความมั่นคง เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำงานหนัก ทำงานเพื่อครอบครัว ในขณะเดียวกันชาวราศีธนูนะคะ คุณก็ต้องเป็นฝ่ายที่คอยดูแลบ้าน คอยดูแลเรื่องการกินการอยู่ดูแลสุขภาพเอาอกเอาใจ ถึงแม้ชาวราศีธนูบางท่านบอกว่าฉันก็ทำงานเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ด้วยสภาพด้วยด้วยความรู้สึกด้วยนิสัยใจคอชาวเมษเขาทุ่มเทมาก และเขาก็คาดหวังว่าพอเขากลับมาบ้านนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งแฟนนะคะ สามีหรือภรรยานี่จะช่วยดูแลเขานะคะ เขาคาดหวังอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลในลักษณะนี้นะคะ เพื่อให้ความรักลงตัวมากที่สุดนะคะ สำหรับทั้งสองฝ่ายนะคะ ความสมดุลนะลงตัวแล้วก็ความเท่าเทียมกัน การอยู่ข้างๆกันในทุกสถานการณ์นะคะ ทีนี้แม่หมอหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยนะคะที่พูดมานะจากการเปิดไพ่เนี่ยจะช่วยให้ชาวราศีเมษกับชาวราศีธนูนะคะได้นำไปปรับใช้นะคะเพื่อที่จะประคองความรักความสัมพันธ์ให้มันมีความสุขมากกว่าเดิมนะอาจจะทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่อย่างน้อยนะคะขอให้คิดไว้เสมอว่าอ๋อโอเคนะเราอยู่ด้วยกันแล้วนะความสัมพันธ์มันต้องออกมาดีนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ